สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางสื่อดังในบ้านเขาอย่าง VNEXPRESS ได้มีการเสนอบทความข่าวเกี่ยวกับการพลาดเหรียญทองแดงอย่างหวุดหวิดแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที จากการแข่งขันกรีฑาประเภท ร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศของนักวิ่งชาวไทยของเราอย่างบิว ภูริพล โดยในการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้ จริงๆแล้วนักวิ่งชาวไทยของเราก็สามารถเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งสอง วินาทีได้เท่ากับนักวิ่งจากแอฟริกาใต้นะครับ แต่แต่ว่าจากการตัดสินกันด้วยภาพถ่ายแล้ว มันเป็นดาวรุ่งแอฟริกาที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงไปครองได้ แต่อย่างไรก็ตามแม้จะไม่ได้เหรียญในครั้งนี้ แต่ว่า Puripol ก็ถือว่าสามารถทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วของนักวิ่งจากในเอเชียทั้งหมด ซึ่งในเรื่องนี้แฟนกีฬาในบ้านเขาก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันอยู่มากพอสมควร เพราะว่าพวกเขาต่างจดจำนักกีฬาไทยของเราได้จากศึกซีเกมที่เวียดนามเมื่อไม่นานมานี้ โดยที่คนแรกนะได้มีความรู้สึกต่อการพลาดเหรียญของเจ้าบิวในครั้งนี้ว่า มันโชคร้ายมาก หวังว่าในครั้งหน้าไทยจะสามารถชนะในรายการชิงแชมป์โลกได้ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์กึ่งตัดพ้อด้วยว่า มันเป็นยุคของเทคโนโลยีที่ความแตกต่างที่หนึ่งส่วนหมื่นของวินาทีก็ยังถือว่ามากเกินไปเช่นกัน นี่มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองไปถึงปัจจัยที่นำไปสู่การพลาดเหรียญของบิว ภูริพลว่า นักกีฬาไทยเนี่ยมีการออกสตาร์ทที่แย่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องการออกตัวนี้ด้วยว่า หนุ่มไทยคนนี้ถ้าเขาได้พัฒนาการในเรื่องของการออกสตาร์ทผลงานของเขาจะต้องดีขึ้นในครึ่งแรกของการวิ่งเนี่ยมัน drop กว่าชัดเจนเมื่อเทียบกับนักกีฬาที่เหลือ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่าถ้าพัฒนาการออกตัวเขาจะวิ่งได้ต่ำกว่า สิบ วินาทีได้เลยนะ เมื่อมองจากการขึ้นมาของเขาในช่วงครึ่งหลัง แต่ว่าจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงข่าวนี้ว่า ระดับของไทยเนี่ยได้อันดับที่สี่มันพิจารณาว่าปาฏิหาริย์แล้ว การแข่งขันกรีฑาในระดับอาเซียนยังไม่สามารถสู้กับเวียดนามได้ แต่ว่าต้องการไปถึงระดับโลกซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมองรวมๆไปถึงทุกประเภทของกรีฑานะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะวิ่งระยะสั้น ถึงได้กล้าคอมเมนต์ออกมาในรูปแบบนี้ ซึ่งก็เช่นเดียวกับคนต่อมาที่เขาได้มาสนับสนุนว่า ใช่แล้วนักกรีฑาของไทยไม่สามารถติดตามเวียดนามได้อีกต่อไป โดนข้ามผ่านแล้วโดยเวียดนาม แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาแย้งว่า เราชนะได้ไม่กี่แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เล็กๆ แต่มาระเบิดกันไปถึงท้องฟ้า ทั้งที่เราแพ้ไทยไปในทุกด้าน ตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจ การเกษตร การผลิตไปจนถึงกีฬา ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า เราไม่ควรที่จะใช้ซีเกมเพื่อมาเปรียบเทียบนะ นั่นมันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ กีฬาของไทยนั้นเป็นเบอร์หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาประมาณ สามสิบ ปีแล้ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า หนึ่งพัน เหรียญทองในซีเกมเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับเหรียญจากโอลิมปิกหรอก พวกเขาลงทุนเพื่อโอลิมปิกไม่ได้เหมือนอย่างกับเวียดนามส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยว่า งั้นถ้าเวียดนามนั้นเก่งแต่ทำไมฉันถึงยังไม่เห็นใครที่ได้รับการสนับสนุนให้ไปแข่งในรอบคัดเลือกเลยล่ะมันน่าตลก ซึ่งคนต่อมาก็จึงได้มากล่าวว่า เวียดนามเนี่ยมุ่งเป้าไปที่เหรียญทองกรีฑาในโอลิมปิกที่กำลังจะมาถึงแต่สำหรับรายการเยาวชนเวียดนามไม่ได้ใส่ใจ แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาจึงได้มากล่าวว่า รู้เขารู้เราเนี่ยรบชนะร้อยครั้งการมีความเชื่อมั่นแล้วก็ภาคภูมิใจในชาติน่ะมันดีแต่การเชื่อมั่นจนมากเกินไปมันเรียกว่าไม่รู้ตัวเองแล้วก็ไม่รู้คนอื่น ในซีเกมครั้งล่าสุดที่เวียดนาม Puripol ไม่มีใครที่สามารถเทียบเขาได้ในการวิ่งระยะสั้นทั้งหนึ่งร้อยเมตรและสองร้อยเมตรถึงแม้งอกเงียของเวียดนามจะยอดเยี่ยมเช่นกันแต่เขาก็ยังคงแพ้ให้กับ Puripol เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงศักยภาพของนักกีฬาไทยของเราว่าชายคนนี้เนี่ยไม่มีคู่แข่งเลยนะในระยะทางหนึ่งร้อยและสองร้อยเมตรในซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา ส่วนคนต่อมาก็กล่าวต่อไปอีกว่า ชายคนนี้ในการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรของซีเกมครั้งที่ผ่านมาเขาปล่อยให้นักกีฬาคนอื่นต้องดมควันอนาคตเขาจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้เวียดนามจะไม่มีโอกาสเลยกับประเภทหนึ่งร้อยเมตรส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกว่ามันไม่มีใครในเวียดนามที่จะสามารถวิ่งได้เร็วกว่าเด็กคนนี้เลยไม่ช้าก็เร็วไทยจะต้องมีเหรียญจากกรีฑาในโอลิมปิกส่วนเวียดนามนั้นจะได้แค่ฝันจากการไม่ผ่านรอบรองชนะเลิศส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ย้ำถึงประสิทธิภาพของนักกีฬาไทยของเราไปอีกว่าในวันที่ Puripol ของไทยวิ่งที่ สิบจุดหกเก้า งอกเงียของเวียดนามยังต้องสูดควันเลยแต่ในตอนนี้เขาวิ่งได้ประมาณ สิบจุดสิบ ดังนั้นควันก็อาจที่จะไม่ได้สูดด้วยซ้ำแล้วในซีเกมเมื่อครั้งก่อนก็ยังมีนักกีฬามาเลที่ตกรอบไปโดยไร้เหตุผลด้วยที่ในตอนนี้พวกเขาต่างวิ่งกันได้ประมาณ สิบจุดสิบ ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวต่อไปว่าเวียดนามเนี่ยแข็งแกร่งในการวิ่งระยะกลางและก็ระยะไกลในขณะที่ในระยะสั้นสำหรับประเภทชายเนี่ยไทยและมาเลเซียนั้นแข็งแกร่งมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงอนาคตหลังจากนี้ของบิว ภูริพลว่าเขาอายุแค่เพียงสิบหกปีเท่านั้นถ้าเขาทำงานอย่างหนักเหรียญรางวัลมันจะต้องมาถึงเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นด้วยว่าเขาอายุสิบหกปีแต่ว่าน่ากลัวมากเลยถ้าเขาฝึกซ้อมอย่างจริงจังแน่นอนว่าเขาจะต้องชนะในซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมให้ไทยได้อย่างแน่นอนในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นั้นได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความกังวลใจถึงประสิทธิภาพของนักกีฬาไทยของเราว่าไทยเนี่ยเริ่มต้นที่จะมีนักกรีฑาที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วไม่นานมานี้เวียดนามสามารถครอบงำกรีฑาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ บางทีการลงทุนกันให้มากกว่านี้มันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่อย่างนั้นไทยจะสามารถทวงคืนตำแหน่งอันดับหนึ่งในกรีฑาของอาเซียนได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้โดยภารกิจของบิว ภูริพลในรายการเยาวชนโลกนั้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในหนึ่งร้อยเมตรและสองร้อยเมตรชายแล้วณปัจจุบันเจ้าตัวยังคงเหลือลงแข่งขันในรายการสี่คูณร้อยอยู่อีกรายการยังไงก็มารอติดตามเพื่อลุ้นนักกีฬาไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ